สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้นะคะแอดก็จะพาไปขอเลขกับพระนะคะท่านผู้ชม
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภฝากแฟน FC ด้วยนะคะ พ่อปู่ นะปู่
ก่อนเราจะไปหา ปู่นะคะ เราก็มาขอดูบริเวณวัดนะคะ ท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะ ก่อนจะเดินไปหาพระนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าปู่นะคะ แต่ปู่ไม่ให้ออกนามนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมได้ที่พระเขียนให้นะคะ ท่านไม่บอกให้ท่านไม่ให้ถ่ายนะคะ ท่านไม่ให้ออกนามนะคะท่านเขียนให้ตามนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ก่อนแอดจะกลับบ้านนะคะท่านผู้ชมแอดก็ไปเซียมซีไล่เลขตัวนี้เลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาที่เรือนะคะ จะมีการย้ายเรือนะคะ ท่านผู้ชมก็รับใช้ ในการรบนะคะมาแล้ว 51 ปีนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะแอดก็เลยเอามาฝากนะคะ เพราะว่ามีการย้ายเรือนะคะท่านผู้ชม